เป็นหนึ่งนักแสดงของหมัดเด็ดเสียงทองแล้วก็เป็นหนึ่งนักแสดงรุ่นเล็กของละครเรื่องอีสาด้วยนะครับอยู่ข้างเวทีแล้วนะครับปรบมือเสียงเสียงปรบมือต้อนรับน้องไข่มุกครับ
ครับ ถูกต้องฮะ เชิญจ้าลูกโอ้โห
มา
สวัสดีค่ะไหนขอเสียงคนน่ารักหน่อยค่ะ น่ารักอ่ะ หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับ คนตายยังหวังจะฟื้นคนตื่นจะไม่หวังได้ไง ยังอยู่แล้วก็หวังกันไปไม่มีใครไม่หวังหรอกคุณ คนจนแล้วก็หวังกับหวยคนรวยแล้วก็หวังกับบุญ ทำบุญแล้วก็หวังได้บุญลงทุนแล้วก็หวังกำไร จ้าสมหวังนะจ๊ะ หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับ การเมืองก็หวังคนดีปาหีแล้วก็หวังคนดู คนโสดก็หวังมีคู่เชื่อหมอดูก็หวังพึ่งดู ลูกหนี้ก็หวังจะหนี เจ้าหนี้แล้วก็หวังจะทวง คนจีบก็หวังจะควงคนช้ำสวงแล้วจะหวังอะไร จ้า สมหวังนะจ๊ะ หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับ สาวๆก็หวังจะสวยคนป่วยแล้วก็หวังทุเลา คนดำก็หวังจะขาวคนซ้ำเมาก็หวังใส่ทองตัวฉันแอบหวังไว้ตั้งใจและจะตีตาจองรักคนก็หวังเกี่ยวดองหวังเป็นทองแผ่นเดียวก็คุณตาสมหวังนะจ๊ะ สมหวังนะจ๊ะ สมหวังนะจ๊ะ ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ สู่สาวก็หวังจะสวยคนป่วยแล้วก็หวังทุเลา คนดำก หวังจะขาวคนซอมเมาก็หวังใส่ทอง ตัวฉันก็แอบหวังไว้ ตั้งใจเลยจะตีตาจองรักคงมาหวังเกี่ยวดองหวังเงินทองแผ่นเดียวก็คุณจ้าสมหวังนะจ๊ะ หวังกันไปก็ได้นะหวังไม่เสียสตังค์ไหลเก็บคนมาหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจต้องรวมให้จบจ้าสมหวังนะจ๊ะ ให้สมหวังนะจ๊ะ
โอ้โห
โอ้
ค่ะ
สวัสดีครับอืม
ให้น้องแนะนำตัวดีกว่าไหมฮะ
แนะนำตัวชื่ออะไรลูกชื่ออะไรลูก
ชื่ออะไรลูก
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องไข่มุกค่ะชื่อจริงชื่อเด็กหญิงชนัญญาเลิศวัฒนามงคลอายุเจ็ดขวบค่ะ
นี่ เล่นกี่
ตอนนี้ตอนนี้เรียนเรียนที่ไหนคะ
เรียนโรงเรียนจารุวัฒนานุกูลอยู่ชั้นป หนึ่ง ค่ะ
เออไอเด็กทำมันน่ารักไอตรงนู้นทำนะ แล้วแต่จะด่ากันในใจนะครับผม
เรื่องกู
อันนั้นให้เลยนะฮะ
แล้วนี่ตอนได้ดูได้ดูอีสาไหมฮะ จอได้อีสาที่เล่นรับบทเป็นใครลูก
รับบทเป็นหญิงจ้อยค่ะ
ยิงจ้อยเล่นยากไหมละคร
อืมตอนแรกก็ยากแต่พอเล่นไปนานๆก็สนุกดีไม่ยาก
ยากเหมือนเดิม อ๋อไม่ยากใช่ไหมลูก
ไม่ยากนะ
ไม่ยาก
อ๋อ
แล้วในเรื่องหมัดเด็ดเสียงทองเนี่ย ช่องไหนนะ
อืม
อ้าว
แม่ลืมบอก
เอาผู้จัดไว้ฟัง เด็กตอบผิดหักค่าตัว
โอ้นี่ก็ใจร้ายกับเด็ก
ช่องไหน ช่อง
ช่องเก้า
อ่ารอดตัว
อ่า ดีไป
นี่รับบทเป็นใครลูกหมัดเด็ดเสียงทอง
รับบทเป็นไข่มุกเหมือนเดิม
เอาก็ชื่อนี้เลย
อ๋อชื่อไข่มุกเลย
อ๋อ
ไม่เหมือนพี่การหมัดเด็ดเสียงทองพี่การเล่นเป็นหมัด เกาะอยู่หลังตลอดเลย
แกก็เป็นญาติฉันสิ
เล่นเป็นไร
เห็บ เดี๋ยวพบผม
อ่าอันนี้ให้น้องเขาตัวหนึ่งให้น้องเขาตัวหนึ่งพี่แก
เอ่อ ได้เลยค่ะ
ให้น้องไปตัวเดิมขอบคุณครับ
ขอให้หล่อๆนะครับ
อ่าค่ะ
โอ้ทางนี้ทางนี้มีแอบหอมแก้มกันด้วย
โอ้ให้ตังค์ด้วยอนุโมทนาบุญ
โอ
อ๋
้ทำบุญร่วมกัน
ค่ะ
อ
อ่ะ
นะ ครับผม
เดี๋ยวก่อนที่เราจะกลับกันไปเนี่ยเราต้องฝากละครแต่ว่าต้องให้ให้
ครับ
พี่ๆนะนะอาอาทุกคนที่มาร่วมงานวันนี้ตอบคำถามเพื่อจะได้ของรางวัลที่เหลืออยู่เหลืออีกห้าชิ้น
จะได้แจกให้หมดเลย
ใช
นะคะ
่
ขอถามว่าละครหมัดเด็ดเสียงทอง on air ทางช่องอะไรคะอ่ะใครตอบได้รีบวิ่งมาข้างหน้าเลย
ลุกมาเลยฮะ
เดี๋ยวจะทีละท่านท่านต่อไปเราเอาแบบว่าใครยกมือไวนะครับ
อ่าช่องอะไรคะ
ช่องอะไรครับ
เก้าค่ะ
ไม่ได้ยินอ่ะ
ช่องเก้าค่ะ ช่องเก้านะคะ
แล้ว ทานโทษนะแล้วทำไมต้องเอาฟันกระแทกไมค์ผมด้วยฮะ
ช่องเก้านะคะอ่ะ
การะยะไม่ถูกช่องเก้าถูกต้
ขอบพระคุณ
ถูกต้องค่
อง
อยากได้ซีดีเออเอาเอาอัลบั้มไหนครับพี่พี่นางหรือน้องเอิญ
ะ
สิริพรกับเอิญ
สิริพรอภัยพงศ์
มีมีอยู่สองคนนะเลือกหลายเนาะ
โอ้อยู่
อ่า
เลือกอยากจะซื้อเลยดูสิ
อ่ะขอบคุณค่ะอีกคำถามหนึ่งนะคะเรา
เออแจกแท้ๆดู
on air วันไหนคะ
มาครับ
วันไหนวันไหนคะวันไหนคะวันไหน
on air วันไหนอ่ะรู้แล้ววิ่งมาเลยค่ะใครมาเร็วได้ก่อน
ใช่ครับ
คะ วันไหนวันไหนคะฮะวันไหนมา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 วัน
เลย อ่ะวันเสาร์ถูกต้องค่ะใช่ไหม
วันไหน วันไหนวันไหนวันไหนวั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 นไหนวันไหนวันวันวัน
โอ้ตอบไปแล้วไอ้พี่การเออ
วัน
เอาซีดีอ่ะวันเสาร์น้องมีนามอบเลยค่ะช่องเก้านะคะ
อาซีดี น้องเอิญสุรติการอัลบั้มชุดล่าสุด
อ่ะเวลากี่โมง
เออ
กี่โมงกี่โมง
เออ
เสื้อครับเสื้อเสื้อ
ใครรู้แล้ววิ่งมาเลยค่ะ
กี่โมงจ๊ะ
กี่โมงคะ
กี่ทุ่มกี่ทุ่มกลางคืนกลางคืนสักไม่สองทุ่มกว่าว่ะขึ้นนี่ขึ้นนี่
วิ่งมาเลยใครมาก่อนได้ก่อนเท่าไหร่คะกี่โมงคะ
นะ สองทุ่มยี่สิบห้าเฮ้ยเฮ้ย
สองทุ่มยี่สิบห้าไม่ใช่ผิด
ผิดผิด
สองทุ่มเท่าไหร่เร็วเร็วเร็ว
ขึ้นขึ้นนี่ สองทุ่มครึ่งอ่ะนี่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 
เอ
อ่ะมาเลยอ่า
นี่ นี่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 
อ สองทุ่มครึ่ง
นี่นี่
วันเสาร์สองทุ่มครึ่งอ่าขอบคุณค่ะ
อ่า ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับผม
อ่ะ
เสื้อตัวสุดท้าย
สุดท้ายครับพี่หนิง
อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยฮะ
ยังไงฮะ
ขอร้อยใส่ทำบุญทำบุญนะ
โอ้
ขอร้อยในทำบุญโอ้โหพี่ทำไมพี่หล่อแบบเนี้ยพี่หล่อมา
หล่อด้วยอ่ะ
โอ้โห
กมากที่สุด
นี่ถ้า
โอ้โห
โอ้แบงค์ร้อยโอ้โห
ถ้าหากว่าน้องสาวผมมันไม่มีผัวไปก่อนนะ
เออจะแนะจะให้เลย
โอ้
จะแนะนำให้เลยเนี่ย
ใช่ไหม แต่พี่ยังไม่มีผัวพี่ก็เอา
ว่าไง
ติดต่อเขาได้เลยนะ
ว่าไงครับพี่
อะไรให้ดูอ๋อ
อารมณ์เสีย
ฮะ
ไม่สนใจสองคนนี้เลย
อ๋อเขาไม่สนใจเราเลยว่ะ
อ่าอุ้ยสองร้อย
อ๋อให้สองร้อยอ๋อ
อ่าให้ด้วย
โอ
ขอบคุณค่
อ่ะ
้
ะ
อ้าวตายแล้วหล่อใจบุญด้วยคุณพี่ขอบพระคุณครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะทำอะไรกันเกรงใจผู้ใหญ่ด้วยนะครับขออภัยด้วยนะ
เฮ้ย
อ่ะ
ผู้ใหญ่ยืนดูอยู่
เดี๋ยวมีหลายๆทีมรออยู่นะคะ
อ่ะ ยังเหลือชิ้นสุดท้ายนะครับ
ครับผม
นี่คือถุงมูลค่า
ไม่ให้แล้วพอแล้วโอ้นี่ครับ
ถือไปเดี๋ยวเดี๋ยว เหมาะแก
เออถูกต้องนะ
เอาล่ะ
อ่ะน้องไข่มุกฝาก
ไข่มุก
เชิญค่ะเชิญไข่มุก
ละครหน่อยแล้วเรียกเรียกแฟนคลับเยอะๆจะได้ดูละครเราเยอะๆแล้ว
เออ
ขอให้พี่ๆน้องๆทุกคน
พี่พี่น้องๆไหนพี่พี่น้องๆคุณลุงคุณย่าทั้งนั้นเลยเนี่ย
ไหนเป็นพี่ไหนเป็นน้องเรียกคุณลุงคุณย่าคุณป้าคุณน้าคุณอาด้วยนะเอาใหม่ลูก
พูดไป เฮ้ย อย่าแกล้งเด็ก
เออเออ
ให้น้องพูดไป
ครับ พูดดีมากเลยลูก
ฉันจะเล่นจมูกแน่
ขอให้ลุงป้านาอานะคะ กรุณาติดตามชมละครหมัดเด็ดเสียงทองของเราเยอะๆนะคะ
อ่า
อ่า
แล้ว
แปลว่าค่ะ
พี่หนิงมณิตาในฐานะผู้จัด
ครับ
นะฮะสาวสวย
ถูกต้อง
ครูดีมาพร้อมกับพี่ชายพี่นีโน่ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ฝากละครว่าสนุกยังไง
ค่ะก็เป็นละครเรื่องแรกนะคะที่หนิงทำร่วมกับพี่นีโน่นะคะเมธีนีบูรณศิรินะคะ
กลางวันฉันเหงา
อ่าจำได้นะคะเป็นร้องเพลงนี้เองก็เป็นละครเรื่องแรกต้องบอกว่าเป็นซิทคอมที่สนุกมากเราได้ดาราที่เรียกว่าเป็นระดับแถวหน้าของวงการลูกทุ่งเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไผ่พงศธร
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณฮะ ครับ
หญิงลีตั๊กแตนชลดาออฟสุพนัทเจมส์ชินกฤษนะคะแล้วตัวที่
ครับ โอ้เพียบ โกไข่ในสน
โกไข่ในสนตัวล้อมๆทุกคนก็เก่งมากจะเป็นละครเกี่ยวกับพระเอกเนี่ยเขาอยากจะเป็นนักมวยแต่พระเอกอยากเป็นนักร้องแต่สุดท้ายแล้วเขาต้องกลายไปเป็นนักมวยเพราะว่าค่ายของเราเนี่ยเป็นค่ายมวยและค่ายเพลงชื่อปอเสียง
เออ แต่สุดท้ายแล้ว ครับ
อ๋อ
ทองในค่ายเดียวกัน
อ๋อ
อ่ะ
เราละครเรื่องแรกก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ
ครับผมช่วงนี้นะครับกิจกรรมยังอยู่อีกเพียบในค่ำคืนนี้เดี๋ยวส่งต่อให้กับเวทีกลางพวกเรามาเด็ดเสียงทองช่องเก้าขอบคุณคร
ครับ
ขอบัคุณค่ะ
บสวัสดีครับ